Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เดินในพระสิริ การเดินทางแห่งความงดงามและความจริง วันที่ หก ชีวิตคือผลงานศิลปะแห่งพระคุณ ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้า ข้อที่ หนึ่งถึงสอง บอกกับเราว่า ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์จะยินดี และปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ บางทีการดำเนินชีวิตอันงดงามที่เริ่มด้วยพระคุณ การขอบพระคุณและจบลงที่พระสิริ ก็อาจทำได้ง่ายดาย เพียงแค่เราเงยหน้าขึ้นจากชีวิตที่จมอยู่กับบางสิ่ง เพ่งมองไปที่พระองค์นานพอ จนเรามองเห็นคุณค่า และเฉลิมฉลองในเสรีภาพที่พระเยซูคริสต์ทรงประทานให้เราผ่านการทนทุกข์ทรมานของพระองค์เอง บางทีความสวยงามของวันใหม่ในแต่ละวันอาจเปลี่ยนไป หากเราเปิดตาใจรับพระเมตตาของพระองค์ เมื่อนั้นความสดใหม่ทุกเช้าสำหรับโลกนี้ ก็จะกลายเป็นความสดใหม่ทุกเช้าสำหรับเราด้วยเช่นกัน เพราะการมีชีวิตที่ตาใจเบิกกว้าง แสวงหาความงดงาม และเปี่ยมด้วยการขอบพระคุณนั้น คือการสร้างสรรค์ศิลปะด้วยถ้อยคำ ข้อความ บทเพลง อาหาร หรือไม่ว่าด้วยสิ่งใดก็ตามที่เรามีในวันนั้น แม้ในวันธรรมดาที่แสนวิเศษ การขอบพระคุณเป็นวิธีการที่จะเปลี่ยนสิ่งธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจ มีคุณค่าและเปี่ยมไปด้วยความงดงามได้ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่สิบห้าบอกกับเราว่า เพราะว่าทุกๆสิ่งก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่าน เพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนจำนวนมากขึ้น การขอบพระคุณก็จะมีมากยิ่งขึ้น อันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า วันของเราอาจจะดูธรรมดามาก หรือเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด แม้อาจไม่ได้ดูงดงามเหมือนในห้องแสดงผลงานศิลปะ แต่เราก็เลือกที่จะขอบพระคุณพระเจ้าได้ เราเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมองในห้องที่ดูแสนธรรมดา ให้กลายเป็นสิ่งสวยงามได้ง่ายๆ ผ่านการเริ่มต้นขอบพระคุณพระเจ้า ในพระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบหก ข้อที่สามสิบถึงสามสิบสี่บอกกับเราว่า แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงตัวสั่นเฉพาะพระพักตร์พระองค์ พิภพถูกสถาปนาแล้ว จะไม่สั่นคลอนเลย จงให้ฟ้าสวรรค์ยินดี และแผ่นดินโลกเปรมปรี ให้พวกเขาพูดท่ามกลางบรรดาประชาชาติว่า พระยาเวห์ทรงครอบครอง ให้ทะเลกับสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในนั้นคำราม ให้ทุ่งนากับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นลิงโลด แล้วต้นไม้ทั้งสิ้นของป่าไม้จะร้องเพลงด้วยความยินดี เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลก จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีเรื่องใดบ้างที่เราอยากจะเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ มีพื้นที่ชีวิตใดหรือเหตุการณ์ใดบ้าง ที่แม้อาจยังดูไม่สวยงาม แต่วันนี้เราอยากเลือกที่จะขอบคุณพระเจ้าก่อน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้เริ่มต้นการดีในชีวิตเรา และจะทรงกระทำให้สำเร็จในวันแห่งพระเยซูคริสต์ ขอทรงเปิดดวงตาใจของเรา ขอทรงช่วยให้เราได้สัมผัสถึงพระคุณ และความดีของพระองค์ที่โอบล้อมตัวเราในตลอดทั้งวัน เพื่อที่เราจะได้ขอบพระคุณพระองค์ ได้มองชีวิตผ่านเลนส์ของพระองค์ ได้เห็นความงดงามของชีวิตที่ดำเนินอยู่ในพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน